ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเด้อกับพลอยใสฟาร์มครับพี่น้อง อ่าเพิ่นมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนี่อ่าหลายตัวเด้อครับพี่น้องครับโดยเฉพาะอ่ามีงัวทองเนาะแล้วก็มีอ่างัวสาวทั้ง เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง ละครับพี่น้องครับมาฝากพี่น้องให้ได้เลือกได้ชมนี่ก็ถือว่าหลายเลยเด้อครับคลิปนี้ก็ สนุกเลือกคือเก่าครับพี่น้องเอา พิกัดของพลอยใสฟาร์มกับยุทธีบ้านเปือย ตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ อ่านี่แหละงัวสาวงัวทองราคาเกษตรกรคลิปนี้มีมาให้เลือกแน่นอนครับผม อ่ะเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ่งงัวกันเลยครับพี่น้องครับกะสวัสดีครับจอยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้ก็มีเอ่องัวสาวมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะก็มีเป็นสาวแล้วก็งัวท้องสามตัวค่ะ
ครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ครับผม
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามสี่ สองสามสองหกค่ะไลน์กับเบอร์นี้แหละค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ เฟซบุ๊ก ก็เป็นพลอยใสฟาร์มค่ะ เป็นภาษาไทย
ครับไอ้จอยเริ่มตัวไหนก่อนครับ
เอาเอาเป็นแม่ท้องก่อนค่ะ
เอาเอาแม่ท้องตัวนี้เนาะ
ค่ะ แม่ท้องก่อนตัวนี้ท้อง
อันนี้เป็น
เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ตัวนี้ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่ะงัวก็ยังสดๆดีอยู่ตัวยาวดีพร้อมนะครับ เค เอฟ สามหนึ่งท้องจักเดือนละครับ
ท้องจะเข้าประมาณสี่เดือนแล้วค่ะ
ท้องประมาณสี่เดือนแล้วเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้งัวลูกที่ไหนครับนี่
ลูกสองค่ะ
อ่ะงัวลูกที่สองนะครับพี่น้องครับส้นสูงน้องเขาอายุเท่าไหร่ครับ
กะประมาณน่าจะร้อยสี่สิบห้าได้ค่ะ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้นะครับตัวตัวใหญ่ตัวยาวดีเลยล่ะอ่ะตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไปสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
อ่ะสามหมื่นเก้าห้าร้อยได้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับเด้อสดๆเลยท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง อันนี้ราคานี่รวมไว้ส่งเข้าใส่ครับ
กะส่งส่งให้ในเขตอีสานค่ะ
อ่ะส่งไอ้ <coughs> ส่งฟรีภาคอีสานนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับพี่น้องอ่ะอยากได้เดี๋ยวผมช่วยจะพาเบิ้งชัดๆครับตัวตัวใหญ่ดีนะพี่น้องเด้อตัวใหญ่ตัวยาวสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะ อ่ะนี่ นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งทายยางนะครับเนาะ เออนี่เด้อ อ่ะไปดูไป เดินให้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับนี่เด้อ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะเออนี่โอเคครับเออ นี่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยตัวใหญ่ๆเหลี่ยมเมาๆได้แหละพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเด้ออ่ะตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่ค่ะ
ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับ
อ๋อตอนนี้ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีมีนมติงอยู่น้อยหนึ่งค่ะสามีกับพูดนี่แหละ
โอ้ มีเฉพาะนมไอ้นมติงนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เออ โอเคครับผมนี่ตัวนี้เนี่ยครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเอามาต่อรองเอาพี่น้องครับส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสาน นะครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ อ่ะเห็นดอ นี่ อ่ะ นี่ชัดหรือยังนะครับพี่น้องครับ อ่ะแค่เพียงตัวแรกครับผมเป็นงัวทองตัวที่สองไอ้จอยตัวไหนครับ
เอาเป็นสาวก่อนค่ะว่าสาวหน่อย
เอาตัวไหนตัวตัวแดงๆนี่เนาะ
ค่ะเอาเอาตัวแดงหน่อย
อ่ะตัวนี้เป็นอ่าสาวเด้อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะตัวนี้เป็นเอฟหนึ่งค่ะ
สาวตัวนี้แดงย่างใหม่เลยเด้อพี่น้อง ลูกของพ่อไหนบุครับน้องใจ
ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ หกแปด ค่ะ
ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับเนาะลูก เค เอฟ หกแปด น้องเขาจะเดือนละครับ
ประมาณจะเข้าแปดเดือนค่ะ
อายุจะเข้าแปดเดือนนะครับพี่น้องตัวนี้สีแดงค่ะค่ะครับผมอ่าสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงน่าจะร้อยประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกค่ะ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะพี่น้องเห็ดเขาเรียบร้อยแล้วอ่ะเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
เปิดไว้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับพี่น้องผู้ใดมักอ่าเม็ดสีแดงเข้มๆนะครับเนาะตัวนี้เลยสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับเนาะ สามหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ นี่สีครับแดงบ่มีหม่องตีเลยตัวนี้นะครับ แดงโบด อ่ะเดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลัง นะ นี่แผ่นหลังแล้วก็ค้นหางง่ายๆนี่แหละครับพี่น้อง เออเดี๋ยวเบิ้งอีกครั้งนี้จะชัดนะครับเนาะ อึ๊บ เออ นี่เด้อ นี่นะครับเนาะ อ่ะ นี่ เออนี่สามหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ นี่ พวกนมพวกติ้งนี่บ่มีบ่ครับตัวนี้
บ่มีค่ะ
ไม่มีนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอา ว่าไปเลยครับพาเบิ้งตูต่อไปครับผม อ่ะ
ค่ะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวครับเบิ้งสีตัวนี้ชัดๆกันเห็นชัดไป อันลูก นี่สีแดงบักดีนะครับพี่น้องตัวนี้ ต่อไปนะครับเนาะตัวที่สามเอา ตัวแดงสีบักตาลนี่ครับพี่น้องตัวนี้บักย่างงามนะครับเด้อโครงสร้างง่ายๆเม็ดสีก็สวยๆเลย ตัวนี้ว่าไอ้ลูกพ่อได้อายุจักเดือนหรอครับ
เป็นลูก เค เอฟ หกแปด ค่ะได้ประมาณแปดเดือนกว่าค่ะ
ตัวนี้แปดเดือนกว่าลูก เค เอฟ หกแปดเด้อพี่น้องเด้อ แปดเดือนกว่าอ่ะตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับใจ
สูงน่าจะ ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบเจ็ดได้ค่ะประมาณนี้
ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบเจ็ดตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง มันบ่ครับ
แม่นค่ะเป็น เอฟ หนึ่งค่ะ
อ่ะตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับสีย่างสวยเลยนะครับเนาะ อ่ะเบิ่งใกล้ๆนี่แหละครับ ผู้ใดหางัวสาวที่เป็น เอฟ หนึ่ง อยู่นะครับเนาะ เอาเลือกเอามือนี้มีมาให้หลายครับ นี่สวยๆเลย อ่ะตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับเนาะ อ่ะนี่เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับเด้อลูกอ่าหกแปดนะครับนี่โคตรหางครับผมเอา นี่เด้อ เบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ นี่แหละสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นี่เบื้องด้านข้างเห็นชัดๆอ่ะ เอา ในราคาหลักสองหมอไปแล้วครับพี่น้องครับ เอฟ หนึ่ง เอาไปเป็นแม่บอก อ่ะ นี่ อ่ะนี่เด้อแผ่นหลังนะครับพี่น้องเบิ้งชัดๆเลย นี่ตัวใหญ่ตัวงามอยู่เด้อครับเด้อหลักสองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปครับผม หัวทองยังเหลืออีกสองตัวอยู่เด้อพี่น้องครับตัวต่อไปหมายเลขสี่สี่เก้านะครับเนาะตัวนี้ ลึกดีนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับลุงใจ
ตัวนี้เป็นลูกแดงใบเล่ค่ะ
แดงใบเล่อายุจักเดือนละครับ
ได้ น่าจะจะเข้าสิบเดือนนะคะ
แดงใบเล่จะเข้าสิบเดือนส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ค่ะ
ประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับพี่น้องครับอ่ะ เนี่ยลูกของแดงใบเล่นะครับเด้อ อ่ะเบิ่งใกล้ๆนี่แหละ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไปสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสำคัญนะครับกับตัวนี้พี่น้องครับนี่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับเนาะ อ่ะนี่ แดงใบเล่นะครับ อ่ะนี่เด้อ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยคือกันนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวใช้เป็นอ้วยอีกข้างหนึ่งให้เบิ้งนะครับเครื่องดำเออ นี่นะครับ ด้านนี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย อ่ะไปสิเบิ้งหน้าใกล้ๆแบบนี้ ดูหน้าใกล้ๆชัดๆนะครับเนาะเบิ้งเล็บ อ่ะนี่ เบิ้งแผ่นหลังครับผม อ่ะเบิ้งอีกข้างหนึ่งเอาสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสำคัญนะครับพี่น้องครับคู่นี้ ตัวละสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับเด้อนี่ อ่ะสวยๆงามๆหน้าเลี้ยงหน้ายกตัวนี้บอกย่างสวยนะครับพี่น้องครับอ่ะคนละตัวกับตัวแดงๆเมื่อกี้นะครับตัวนี้ตัวบักใหญ่เลย ตัวนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกหมายเลข สี่สี่แปดนั่นปะ
แม่นค่ะสี่สิบแปด
สี่สี่แปดจักเดือนแล้วครับนี่
ได้สิบเอ็ดเดือนกว่าค่ะ
กะสิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับ สูงร้อยสามสิบตัวมั้งตัวนี้
ได้ได้ค่ะ ประมาณเกือบเกือบร้อยสามสิบ
สามสิบกว่า เออ
ค่ะ
นี่นะครับเด้อแดงเข้มแล้วก็โบดนะครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตัวนี้ไอ้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไปสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเนาะ สามเก้าห้าร้อยนี่ แดงโบดเลยนะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับแดงไก่จัดจ้านแดงใหม่เลยนะครับพี่น้องครับ เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะนี่ สีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้ง เบิ้งค้นหางนะครับนี่เครื่องดำสนิทเลยเดี๋ยวสิเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เออนี่เด้อ อ่ะนี่เบิ้งอีกครั้งหนึ่ง นี่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยตัวเนาะ นี่นะครับเด้ออ่ะ นี่นะครับ นี่ ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องอ่ะงามเด้อครับตัวจริงๆนี่พี่น้องผู้ได้หาอยู่นะครับเนาะ นี่งัวสาวหน่อยมีแต่ตัวงามเลยพ่อเอาเลยล่ะครับผม อ่ะนี่ นี่เด้อ อ่ะเลือกเอาอย่างสวยประเภทนมนี่บ่มีติ่งนะครับพี่น้อง นี่ ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็น เอฟ สอง นะครับ ซี ซี หก ตัวนี้ก็ตัวบอกใหญ่ทรงดียาวขึ้นกันหนังย่างหนานะครับพี่น้องครับ เอฟ สอง นี่หนังสิหนาขึ้นมาอีกหลายเลยแหละ ตัวนี้งัวไอไอลูกพ่อได้ครับจอย
เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง อ่าส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะร้อยสามสิบกว่าละค่ะ
ร้อยสามสิบกว่าเลยพี่น้องครับร้อยร้อยสามสิบกว่าไปหลายแล้วล่ะครับตัวนี้หนังหนาเลย
ประมาณร้อยร้อยสามสิบห้านะคะที่เคยวัด
เออร้อยร้อยสามสิบห้าได้เลยเหรอพี่น้อง นี่หนังหนาๆครับผม นี่ผู้ใดเป็นสายพัฒนานี่ เอฟ สอง เอารถพี่น้องครับนี่ย่นระยะเวลาหลายปีเลย ลูกออกมาก็เป็น เอฟ สาม หรอไหมนี่ นี่เบื้องหน้าตาชัดๆครับเนาะ นี่ หนังหนาแข้งขาใหญ่เลยเด้อครับเด้อ อ่ะลูกพอได้ก็ใจ
ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะถามราคาให้ เอฟ สอง เนาะ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ค่ะปกติก็เปิดไว้สี่หมื่นกว่าละค่ะแต่ว่า
ครับ
ค่ะก็จัดโปรไปแล้วค่ะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะได้ เอฟ สอง
ตัวนี้ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย เปิดแบบจัดโปรเลยนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอฟ สอง สามหมื่น สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้วก็ต่อรองได้นะครับเนาะ นี่เดี๋ยวสิพาเบิ้งไกลๆตัวนี้แข้งขาบักไงบักยาวนะครับเด้อนี่ ไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะพวกเล็บบ่มีปัญหานะครับ อ่ะนี่หน้าตาเดี๋ยวเบิ้งไกลๆนี่เบิ้งห้องหลังแผ่นหลังนะครับเนาะ เออนี่ เบิ้งไกลๆไปเลยนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับเด้อพี่น้องร้อยสามสิบห้าได้แหละยังต่ำๆนี่ ตัวบักยางใหญ่นะครับเนาะ นี่มาเอาเลย เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง มีให้ อ่ะ นี่ดูใกล้ๆ อ่ะมาเบิ้งตัวจริงเอาครับผู้ใดมัก เอฟ สอง อ่ะยางหนานะครับ อ่ะ นี่ ตัวต่อไปครับผม
ค่ะเอาเป็น
อันนี้บ่ทันตีเบอร์เนาะ
บ่ค่ะ
อ่ะบ่ทันตีเบอร์
กะผู้ผู้ใดอยากตีกะตีฟรีให้ค่ะ
ครับผมอ่ะตัวนี้ไอ้แขนอันตันดีนะครับพี่น้องครับแดงเข้มดีบดดีตัวนี้งวดจะเดือนแล้วครับใจ
ได้ประมาณแปดเดือนค่ะ
ประมาณแปดเดือนลูกพ่อได้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกพริกแดง
ลูกของพริกแดงนะครับเนาะลูกของพริกแดง อ่าส้นสูง ร้อยยี่สิบกว่า
กะน่าจะ ร้อยยี่สิบห้าบวกค่ะ
ร้อย ร้อยยี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องครับอ่าลูกของพริกแดงใส่แบบนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ยี่สิบหกห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับอ้าวสองหมื่นหกพันห้าร้อยอ่ะตัวลึกดีแข็งๆเลยนี่ สองหมื่นหกราคาสบายกระเป๋าครับพี่น้องครับ อ่ะบดบดเข็มๆเลยนะครับเนาะนี่ เลือกเอา อ่ะ นี่เด้อเครื่องดำครับผม อ่ะ นี่นะครับเด้ออ่ะ นี่อ่ะนี่ด้านนี้สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับเนาะ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเอาเบิ้งตัว เอฟ สอง ไปน้ำครับพี่น้องคุณ อ่ะ นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะ อ่ะ อยากได้ตัวไหนมาเอาครับผม สองหมื่นหกพันห้าร้อยอ่ะหนอกใหญ่ๆเบิ้งหลังแตกดีอยู่ด้วยครับพี่น้องครับตัวลึกดีอยู่นะครับเนาะ อ่ะ นี่ หลักสองอ่ะตัวต่อไปครับผม
ค่ะ เป็นสาวน้อย เอฟ หนึ่งค่ะ
อ่ะเป็นสาวน้อย เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับ
เบอร์สี่สี่เจ็ด
สาว อันนี้อ่า ซี ซี เจ็ด อันนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกทศพลค่ะ
ลูกทศพลน้องเขาจะเดือนครับ
ได้เจ็ดเดือนค่ะ
อายุเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องสูงกับสี่ร้อยยี่สิบกว่าแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่ะเจ็ดเดือนลูกของทศพลตีเฮ็ดเขาตีเบอร์ให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าด้านหน้าของน้องเขานะครับเนาะ นี่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับอ่ะเบิ้งแนวหลังนะครับพี่น้องเด้อหลังแตกดีอยู่ เอฟ หนึ่ง นะครับเด้อสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย อ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะคนหางไงดีอยู่ นะครับพี่น้องเออ นี่อ่ะนี่เด้อ นี่ นี่นะครับเนาะไปสิเบิ้งอีกครั้งหนึ่ง อ่ะนี่แหละสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับตัวนี้พี่น้อง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย สองหมื่นหกพันห้าร้อยตัวที่สามใหญ่ๆเนี่ยไอ้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย อ่ะเลือกเอามีให้เลือกหลายนะครับเนาะ งัวสาวมีให้เลือกเยอะต่อไปก็สิเป็น
ค่ะเป็นแม่ท้องเอฟหนึ่ง
อ่า เป็นแม่
ค่ะ
ท้อง เอฟ หนึ่ง เดี๋ยวจะเบิ่งกันนะครับเด้อผมจะทวนให้เบิ่ง สีชัดๆนะครับเนาะ นี่เด้อ อ่ะนี่อยากได้ตัวใดมันเลือกเอาครับพี่น้องครับ ต่อไปก็สิเป็นงัวท้อง เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆลึกๆแดงๆเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ พาเบิ่งตัวนี้ให้มันจับดีๆกันนะครับอ่ะเออโอเคยืนท่านี้กันนะครับเออนะ ตัวนี้อ่างัวท้อง เอฟ หนึ่ง ท้องพ่อใดครับ
ท้อง ดี บี ค่ะ อันดามันค่ะ
ท้องดีบีอันดามันนะครับพี่น้อง อ่ะอายุนิดๆใส่นิดนึง เออโอเคจอดครับไปนี่ ท้องดีบีอันดามันนะครับเด้อ อันนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้องได้ เข่าสี่เดือนค่ะ
ท้องอ่าประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องครับลูกที่ไหนครับใจครับ
ได้ได้ประมาณสี่เดือน ลูกสองค่ะ
ลูกที่สองตัวนี้อ้วนดีนะครับเด้อลึกดีพร้อมเอ่อส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับใจ
กะร้อยสี่สิบกว่าๆค่ะ
สี่สี่สิบกัวนะครับพี่น้องครับสี่สิบกัวเนาะนี่เด้อเบื้องไกลๆความดึกนะครับพี่น้อง เออนี่แหละไปกำลังหางัวถ่องช่วยๆอยู่ตัวนี้ใจเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับอ่ะสี่หมื่นเจ็ดพันนี่แหละ ได้ตัวเหลี่ยมๆเมาๆใหญ่ๆเป๊ๆนี่แหละครับเดี๋ยวสิพาเบื้องหางนะครับพี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะ อ่ะ สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับเด้ออ่ะ เบื้องแผ่นหลังนะครับ นี่สี่หมื่นเจ็ดพันตัวอ้างง่ายๆนี่แหละครับผม เด้อ เอา ทุติยางออกเบื้องทางนี้นะครับเนาะ สี่หมื่นเจ็ดพันตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับ เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ ทางนี้นะครับเนาะ เอฟ หนึ่ง นะครับ เห็นไปทางนี้ เออนี่ อ่ะเบิ่งจะชัดสี่หมื่นเจ็ด อ่ะ นี่แหละครับตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม สี่หมื่นเจ็ด อ่ะนี่ ตำหนิบ่มีเลยครับพี่น้องเด้อ ตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวต่อไปครับอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ต่อไปจะเป็นงัวดำนะครับนะ งัวดำตัวนี้กับทองคือกันนะจ๊ะนะ
ค่ะท้องในสามเดือนกว่าแล้วค่ะเขาสี่เดือนแล้ว
ทองในสามเดือนกัว อ่ะนี่นะครับสามเดือนกัวตัวใหญ่อยู่ได้พี่น้องครับสามเดือนกัวทองก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องกับสติงเล่ค่ะ
ทองสติงเด้สามเดือนกัวลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกค่ะสาวท้องแรก
ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นงัวลูกแรกส้นสูงเท่าไหร่ครับ
น่าจะได้ร้อยสี่สิบกว่าได้ค่ะ
ร้อยสี่สิบได้เด้อครับ
ร้อยสี่สิบบวกได้
อ่ะ นี่อ่ะโอเคเบิ่งสีชัดๆครับ โอเคอ่ะ นี่สีแบบนี้แหละ อ่ะทองชัวร์ๆประกันทองให้ตัวนี้จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
อ่ะตัวนี้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับตัวใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับได้ไอ้งัวทองตัวใหญ่สีสวยซ้ำอ่ะเป็นพื้นแดงๆนะครับเนาะ
ค่ะตัวตัวนี้จะมีหางแซมน้อยหนึ่งค่ะบ่หลาย
สีสวยๆอ่ะตัวนี้จะมีหางแซมนิดนึงมาซะ
ค่ะแต่ว่าก็แจ้งลูกค้าไว้ซื่อ
อ่ะ
ค่ะ
นี่นะครับเด้อ
ถ้าถ้าบ่ถ้าเบิ่งปกติก็คือก็คือบ่เห็นเลยค่ะ
เออ นี่นะครับเด้ออ่ะ อ่ะอย่างครับอยากได้มาเอาเลยมักตัวใดมาเลยก็ครับทั้งงัวทองแล้วก็งัวสาวนะครับเนาะ อ่าอ่ะนี่ อ่ะมื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าเอาจังไดค่ะขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ